ได้เยียวยาบัตรละกี่พัน รู้ วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกันวันนี้3 มิถุนายน 2563 ครับ มาดูครับพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นจากการเปิดเผยของนายละวรนแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังครับเปิดเผยว่า4 มิถุนายนครับพรุ่งนี้ฟังดีๆครับจะมีการประชุมคณะกรรมการเยียวยา ซึ่งคณะกรรมการเยียวยาจะได้ถกกันหารือกันในมาตรการเยียวยาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2.4 ล้านรายที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลยนี่มีเพียวๆอยู่ 2.4 ล้านรายหรืออาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นเล็กน้อย จะเยียวยายังไง ดูครับ ในขณะเดียวกันก็จะหารือเรื่อง เอามาตรการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ในส่วนผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จตั้งแต่แรกเลยนะครับเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง แมทกับ ตรวจสอบ กับทะเบียนราษฎร์แล้วไม่ตรงนะครับแต่ข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ 1.7 ล้านรายนี่ จะมีการเอามาพิจารณานะครับ ซึ่ง 1.7 ล้านรายเราไม่ทิ้งกันนั้น หากพิจารณาแล้ว ในกลุ่มที่เข้าเกณฑ์ได้รับการเยียวยาอาจจะได้รับเงินเยียวยาเลยพรุ่งนี้รู้เรื่องเช่นกันครับเรื่องนี้ ในขณะที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2.4 ล้านราย พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้ว่า จะได้เยียวยาบัตรละกี่พัน รอดูพรุ่งนี้ครับ แต่รู้พรุ่งนี้แล้วไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะครับยังมีขั้นตอนอีก เมื่อคณะกรรมการประชุมเสร็จสรรพช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ กระทรวงการคลังจะมีการแถลงว่าจะเยียวยาอย่างไรโน่นนั่นนี่ออกสื่อนะครับ ก็ หลังจากแถลงออกสื่อไปแล้วครับก็จะนำผลสรุปจากการประชุมคณะกรรมการเยียวยา เสนอคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้นะครับ ในการจะเยียวยามาตรการใดๆก็แล้วแต่ช่วงนี้รัฐบาลใช้เงินกู้ในการเยียวยาเพราะฉะนั้นจะต้องมีการเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบขั้นตอนที่ตั้งไว้ก่อนนะครับซึ่งวันที่ไม่ทราบว่าจะเสนอเมื่อไหร่ แต่พรุ่งนี้ประชุมรู้เรื่องว่าจะได้เยียวยายังไงได้กี่บาทว่ากันไป ขั้นตอนต่อไปก็เสนอคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้และเมื่อคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้ได้พิจารณาเสร็จสรรพเรียบร้อยผ่านการพิจารณาเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็เสนอ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งก็ยังไม่ทราบวันที่เท่าไหร่ จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ถ้าผ่านตามขั้นตอนแบบนี้เสร็จสรรพที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติ จึงจะเยียวยาได้หลังจากนั้นจึงจะมีการโอนเงินเข้า บัตร เข้าบัญชีผู้เราไม่ทิ้งกันที่ 1.7 ล้านรายนี่ก็ว่ากันไปส่วนบัตรคนจนก็โอนเข้าบัตรไปกดเงินสดมาใช้ได้ ก็ว่ากันไปซึ่งยังเหลืออีกหลายขั้นตอน แต่ขั้นตอนที่ 1 จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้คือ 4 มิถุนายน 63 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอลุ้นรอฟังว่าจะได้บัตรละกี่พัน ช่วงค่ำๆเราจะนำรายละเอียด มาเสนอเป็นคลิปอีกรอชมนะครับ สวัสดีครับ